ปาฏิหาริย์หลวงปู่ศุขตอนเสกพลทหารเป็นจระเข้ ครั้งหนึ่งหลวงปู่ศุขได้สอบถาม กรมหลวงชุมพรว่าปรารถนาจะใคร่ชมคนกลายเป็นจระเข้หรือไม่ กรมหลวงชุมพรและข้าราชบริพารที่นั่งอยู่ต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า อยากเห็นคนกลายเป็นจระเข้เมื่อทุกคนอยากดูการเสกคนเป็นจระเข้หลวงปู่ศุขจึงบอกให้กรมหลวงชุมพรคัดเลือกคนรูปร่างล่ำสันแข็งแรงพระองค์จึงคัดเลือกพลทหารมาได้คนหนึ่งชื่อ จอก จากนั้นหลวงปู่สั่งให้เอาเชือกเส้นใหญ่มัดที่เอวของพลทหารจอกอย่างแน่นหนาแล้ว พาไปที่สนามแห่งหนึ่งในวัดให้พลทหารผู้นั้นนั่งคุกเข่าลงข้างสระแล้วสั่งให้หลับตาพนมมืออยู่นิ่งๆส่วนตัวหลวงปู่จับปลายเชือกไว้แน่นพลางบริกรรมคาถาอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็เป่าพรวดลงไปที่ศีรษะพร้อมกับใช้ฝ่ามือที่ไม่ได้จับปลายเชือกตบลงที่กลางหลังพร้อมกับผลักพลทหารจอกตกลงไปในสนามเสียงตุมใหญ่สายตาทุกคู่จ้องเป็นจุดเดียวกรมหลวงชุมพรยืนมองร่างพลทหารท้องน้ำแตกกระจายเป็นวงกว้างครั้นน้ำสงบลงจึงแลเห็นร่างของจระเข้ ตัวโตอยู่ในน้ำส่วนหัวมีเชือกผูกติดตัวแหวกว่ายวนเวียนสะบัดหากฟาดน้ำอยู่ไปมา ทุกคนในที่นั้นต่างอัศจรรย์ในความขมังเวทของหลวงปู่ศุข ส่วนกรมหลวงชุมพรทรงทอดพระเนตรดูลูกน้องกลายเป็นจระเข้แหวกว่ายอยู่ในสนามด้วยใจระทึกร่างของจระเข้พยายามตะเกียกตะกายเพื่อจะดำดิ่งลงก้นสระ แต่ว่าถูกล่ามเชือกอยู่โดยเหล่าทหารเข้าช่วยหลวงปู่ดึงเอาไว้ หลวงปู่ศุขได้กล่าวกับกรมหลวงชุมพรว่า ท่านจะให้ลูกน้องกลับเป็นคนหรือจะให้เขาเป็นจระเข้อยู่อย่างนั้น กรมหลวงชุมพรได้ตรัสตอบว่า ต้องการให้เขากลับเป็นมนุษย์อย่างเดิมครับหลวงปู่ศุขจึงให้พวกทหารช่วยกันดึงเชือกให้หัวจระเข้โผล่ขึ้นมาพร้อมกับสั่งว่า อย่าปล่อยให้เชือกหลุดมือหรือขาดหากจระเข้หลุดไปแล้วมันจะดำลึกลงกบดานที่ก้นสนาม โอกาสที่จะทำให้คืนร่างเป็นมนุษย์คงยาก พวกทหารจึงช่วยกันดึงเชือกกันสุดแรงกลายเป็นการชักเย่อระหว่างคนกับจระเข้หลวงปู่ศุขท่านเดินกลับกุฏิครู่ใหญ่ถือบาตรน้ำมนต์ตรงมายังขอบ สที่จระเข้กำลังตะเกียกตะกายจากนั้น ท่านได้บริกรรมคาถากำกับน้ำมนต์อยู่ใจและสั่งด้วยเสียงอันดังว่าเอาออกแรงดึงขึ้นมาหน่อย ทหารทุกคนทำตามออกแรงดึงให้ร่างจระเข้ลอยบนผิวน้ำ หลวงปู่ศุขจึงเอาน้ำมนต์ที่เสกแล้วเทราดบนหัวจระเข้ความอัศจรรย์เกิดขึ้นเป็นรอบสองร่างจระเข้ที่ดิ้นรนและฟาดหางไปมานั้นค่อยๆมีอาการสงบลงแล้วร่างที่ขรุขระของจระเข้ก็กลายเป็นผิวเนื้อของมนุษย์ทีละน้อยอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นทหารคนเดิมในเวลาต่อมา ข้อมูลจากหนังสือพระประวัติพระเจ้าบรมวงศ์เธอพลเรือ กรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์โดยชัยมงคลอุดมทรัพย์ได้บันทึกไว้เป็นความตอนหนึ่งถึงคำบอกเล่าของพลทหารจอกภายหลังร่างกลับกลายเป็นคนว่าขณะที่ตนลงไปในสระก็มิได้รู้สึกตัวว่าตัวเองเป็นจระเข้แต่อย่างใดเพียงแต่รู้สึกว่าตัวเองมีพละกำลังมหาศาลผิดปกติเท่านั้นและแหวก็ว่ายน้ำด้วยจิตใจคึกคะนองฮึกเหิมอยากดำผุดดำว่ายทั้งที่มองตัวเองแล้วก็มีร่างกายเหมือนคนทุกอย่าง นี่คือปาฏิหาริย์หลวงปู่ศุขส่วนหนึ่งเท่านั้น ทำให้หลวงปู่ศุขกลายเป็นคณาจารย์เกจิท่านหนึ่ง ที่เป็นที่ยอมรับว่าท่านคือผู้เรืองวิทยาคมท่านหนึ่ง